สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Patty the Husky นะคะ ช่องของน้องหมาไซบีเรียนฮัสกี้ค่ะ วันนี้เอาขนมนะคะ สติ๊กของเพชรดีกรีค่ะมาให้เด็กๆที่บ้านกินนะคะ ขนมนี้นะคะแคนดี้ซึ่งเป็นแม่ของ คุกกี้แบรี่แล้วก็แฮปปี้นะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้แคนดี้ไม่อยู่กับเราแล้วนะคะ ก็จะเหลือสุนัขที่บ้านนะคะ เหลืออยู่สามตัว ซึ่งตอนแรกซื้อขนมแบบนี้นะคะ มาเป็นลังเลยนะคะ เพราะว่าถุงหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่สี่ชิ้น จะได้ตัวละชิ้นพอดีนะคะ เมื่อแม่แคนดี้ไม่อยู่แล้ว ก็จะมีเศษหนึ่งอันนะคะ ซึ่งใครจะได้กินเศษที่เหลือหนึ่งอันนั้นนะคะ ก็เชิญทุกท่านนะคะ รับชมดูนะคะ ความน่ารัก ความเออเออของเจ้าสุนัขไซบีเรียนฮัสกี้บ้านแคนดี้นะคะมันเหลืออยู่อันหนึ่ง มีคนฉลาด <laughs> ตัวฉลาดหนึ่งตัว แมรี่นั่งลง นั่งลง นั่งลง เจ๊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 หนมหมดแล้วหนมหมดแล้ว <laughs> จมูกเปียก
ตัวเล็ก ตัวเล็กนั่นไล่ไม่ออก
ไปไหม เดี๋ยวเอาพี่มาเล่นด้วย เอามาเดินด้วยนะ รอก่อนนะ รอก่อนนะ เอาอะไรมากิน มาแล้ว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  โอ้ย สโนว์ สโนว์ผู้เยือกเย็นสมชื่อ
เช้าเดินอากาศเย็นสามรอบเช้า เขาปลุกแต่เช้าเลยตอน
อุ้ยตัวเล็กมาด้วย คุกกี้เนี่ยตัวเล็กนะ <laughs> ไปแล้ว <laughs> จะเล่นหรือจะไปเนี่ย
เล่นไงโนเขาไปตามหาที่บ้านเลยนะ
<laughs> จุ๊บ <laughs> ตลกดีอะ
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
สาวสวยสาวสวย อย่านะ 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 อย่ามาปล่อยระเบิดแถวนี้นะ แฮปปี้
แฮปปี้
สโนว์เอง เข้าฝูงกันแล้ว แบร์ ทักทายสาวหน่อย
ฮะ
แฮปปี้อย่าเนียน ชอบเข้าบ้าน ไปเร็ว ไปให้ไป ไปพร้อมกัน ไปพร้อมกัน เออแวะทุกบ้านเลยอะ <laughs> สโนว์ดูสิเขาแวะทุกบ้านเลยเนี่ย <laughs>